สวัสดีเช้าวันที่ห้าของการเดินทางนะครับ วันนี้ก็เราอยู่กันที่ไร่อคินนะ ข้างหลังผมที่เห็นนี่ครับไกลๆ วันนี้เรามานอนดูฟูจิเมืองเลยกับ ริมนู้นนะฮะ ที่เห็นเป็น แบนๆนั่นก็คือหลังน่าจะเป็นหลังแปหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ตรงนี้จะเป็นอยู่ใกล้ๆกับเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะ ตอนนี้ก็เวลา หกโมงครึ่งแล้วพระอาทิตย์เริ่มขึ้น อุณหภูมิไปอยู่ที่ประมาณที่ผมดูเมื่อกี้ประมาณสิบเจ็ดองศาแต่เป็นสิบเจ็ดองศาที่ไม่ได้หนาวนะอากาศกำลังเย็นสบายแล้วเดี๋ยว จะพาทุกคนนะครับดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะฮะ เมื่อวานดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้ไปแล้ววันนี้ดูพระอาทิตย์อาทิตย์ขึ้นมั่ง เดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ แดดเริ่มออกนะแต่วันนี้ไม่มีทะเลหมอกให้ดูแต่ก็จะมีหมอก เล็กน้อยนะครับอยู่ตรงบริเวณนู้นนะก็วันนี้ เออ สกอยของผมก็เริ่ม อาการก็เริ่มดีขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าก็ยังมีมึนๆหัวแล้วก็เจ็บคออยู่นะฮะก็ นางก็นอนพักเต็มที่เพิ่งตื่นเมื่อกี้ ก็ โปรแกรมคร่าวๆวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะเดี๋ยวจะต้องถามเขาก่อนว่าเขา ไหวแค่ไหนเดินทางไกลได้ไหม วันนี้เราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะเพราะว่าเรา เที่ยวหลายที่แล้วก็ หลังจากนี้ก็จะพักผ่อนนะครับแล้วก็ เน้นการนอนการเอ่อ รีแลกซ์และจะไม่ได้สมบุกสมบันเหมือน สามสี่ วันที่ผ่านมานะเพื่อที่จะให้ สกอยของผมเขาได้พักด้วยเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานต่อ กาแฟเช้ากันครับ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพานะครับ เดินดูสถานที่บริเวณรอบๆนะครับก็ อาจจะ แดดจ้าๆหน่อยแต่ก็วิวยังดีอยู่ นะครับ โอเคนี่จะเป็นมุมซ้ายของรีสอร์ทนะครับก็
จะดูการ์ตูนอะไร มันมีเต่าตรงนั้น ดูแม่พาไปดูเต่า
วิวกว้างๆเลย
มาเร็วๆพาดูเต่า เต่าอยู่ตรงนู้นไหมลูกตั้งหลายตัวเร็ว
นี่เรามาจากข้างบนนะครับตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวเดินดูอีกหน่อย วันนี้เต็นท์ที่มากางก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบหลังน่าจะได้นะครับ ก็ตอนนี้เขายังอนุญาตให้เอารถมาจอดอยู่นะแต่ว่าก็ ยังจอดได้ไม่กี่คัน ข้างบนก็จะมีอีกหนึ่งรีสอร์ทที่เราขับมานะครับจะอยู่ตรงบริเวณนู้นนะขับลงมา นี่ เห็นใบไม้เป็นสีแดงๆด้วย ไม่รู้ว่าต้นอะไร ก็ ก็ชั้นที่ผมอยู่น่าจะเป็น ชั้นที่สามนะ step ที่สาม นั้นจะมีข้างบนอีก step หนึ่ง ตรงนี้ที่ผมยืนจะเป็น step สองแล้วก็อันนั้นเต็นท์ของเรา มันจะเป็น step ที่สาม ก็ตรงนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว นี่จะเป็นทางที่จอดรถนะฮะด้านบนข้างบนจอดรถแล้วก็จะมี จุดสั่งอาหารแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ผมบอกก่อนว่ามีน้ำอุ่นนะ มีน้ำอุ่น เนี่ยตรงนี้ครับห้องน้ำ มีทั้งหมด ชายสามหญิงสาม คงไม่ได้เข้าไปข้างในนะเพราะว่า เพื่อความเป็นส่วนตัว ตรงนี้มีน้ำอุ่นให้ใช้ไม่ต้องห่วงนะฮะว่าจะหนาวนะ
ตอนที่พี่มาช้าสามสิบแปดบาท
แล้วก็อันนี้เป็นวิวด้านบน สุดของพื้นที่ นี่มอไซค์ครับแข่งโป๊กเราจอดอยู่ตรงนั้น รับแดด ถึงแล้ว นี่จะเป็นจุดที่สูงที่สุดที่ใช้ในการกางเต็นท์นะครับ อืม คร่าวๆก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว เรากลับไปที่เต็นท์แล้วก็เดี๋ยวเตรียมของที่จะเดินทางต่อ วันนี้เราจะไปนอนกันที่อำเภอวิเชียรบุรี เมื่อไปที่วิเชียรบุรีเราก็ต้องไปกิน ไก่ย่าง แต่ไม่รู้จะได้กินไหม เพราะว่าเรามีคนป่วยอยู่ <laughs> โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะฮะเดินขึ้นเหนื่อยเลย ก็ถ้าใคร มากางเต็นท์ที่นี่นะฮะก็ค่าบริการอยู่ที่ประมาณคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มีอาหาร อาหารก็แล้วแต่สั่งนะเมื่อคืนผมสั่ง กะเพราเนื้อแปดสิบบาทข้าวผัดหมูเจ็ดสิบส่วน น้ำเปล่าขวดละยี่สิบ
ไม่ต้องไปรอมันแห้ง
ก็
อีนี่น้องเคยมันจองไว้
พนักงาน ที่นี่นะฮะบริการดีนะถือว่าดีเลยแหละเพราะว่าเขาใส่ใจนะใส่ใจแล้วก็ถามตลอดว่าเออเป็นยังเอาอะไรไหม มีอะไรบอกได้โทรสั่งได้ตลอดเวลานะฮะ ไปครับเดินทางกันต่อ ก็เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะครับตรงข้างหน้าที่เห็น เจ้าของไร่นะเขาบอกว่าเป็นฟูจิน้ำหนาวนะ เราก็บอกว่าเป็นฟูจิเมืองเลยก็ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่กัน ที่ด้านนอกแล้วนะครับทางเข้านะครับเมื่อกี้ออกมาจากเออเป็นทางเข้าของแคนยอนน้ำหนาวนะ เมื่อกี้ออกมาจากเอ่อ ที่พักไร่อาคินก็ พอออกมาจากไร่อาคินก็ เลยมาอีกประมาณสัก กิโล สองกิโลได้ก็จะถึงทางเข้านะนี่เราแวะกินข้าวกันก่อนเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะตอนนี้ก็ระยะ เวลาที่กินจากเมื่อเช้า เจ็ดโมงครึ่งตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วนะยังไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวแวะกินอะไรก่อนก็ตอนนี้ เด็กซ้อนท้ายเราก็ ดีอาการดีขึ้นแล้วครับสดชื่นแล้วเมื่อวานน่าเครียดทั้งวันเลย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปที่ แคนยอนน้ำหนาวกันนะครับคิดว่าคงน่าจะเยอะแหละเพราะว่า คนน่าจะเยอะเพราะว่ามันวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดด้วย <coughs> ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วนะครับก็กำลังจะขับไปที่ แคนยอนน้ำหนาวนะมาเจอวัดแห่งหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไรอ่ะอยู่ทางเข้าอ่ะ ดู สวยมาก น่าจะเป็นไม้สักข้างหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ไปดูกันแคนยอนน้ำหนาวเป็นยังไงบ้างสวย สมคำล่ำลือไหม นี่ทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะ ขรุขระนะเป็นถนน ดินนะ แต่ก็ขับง่ายอยู่ ไม่ได้ขับยากอะไร เดี๋ยวนะ ทางไหนเนี่ย ต้องเดิน ก็ตรงนี้เข้ามาข้างในแล้วก็จะมีจุด จอดรถ คนก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่คือเขาผมเดาว่าคนอ่ะน่าจะไปแถวแถว เอ่อ ที่มันเป็นรีสอร์ทอ่ะผมจำชื่อรีสอร์ทไม่ได้แล้ว ตรงนั้นมันชื่อรีสอร์ทว่าอะไรเพราะตรงนั้นจะเป็นจุดที่ เขาเปิดให้เข้าชมแล้วก็เสียค่าเข้าชมด้วย <coughs> ก็ตรงนี้กำลังสร้าง พระพุทธรูปอยู่นะ อืม เหมือนเขาเพิ่งทำอ่ะ แล้วก็ ตรงนี้กำลังจะเปิดสกายวอล์ก กำลังเอ่อทำอยู่นะแต่ยังไม่เสร็จ นั่นไง
เลย
แถวนั้นจะเป็นรีสอร์ท
ทำก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เราลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกเรียกว่าน้ำตกนาคราชนะ น้ำหรือว่าน้ำตกตาดหมอกนะ จะมีรูปปั้นของพญานาคนะ มีคนมากราบไหว้ ไหลลัดรถดันลงมา
อ๋อ
แต่ว่าเสียดายเพราะว่าเรามาช่วงหน้าแล้งอะน้ำมันจะไม่ค่อยมีละ แต่ว่าถ้าใครมาช่วงหน้าเอ่อฝนน่ะ
เย็นดีนะ
น่าจะสวยนะ หน้าฝนอ่ะ
เออเย็นดี
อืม น่าจะเย็นด้วย
ตรงนี้เย็นชุ่มฉ่ำ
ก็จุดชมวิวจะอยู่ตรงบริเวณนี้
หน้าฝนมันจะหยามมันถึง เออ
แต่ถ้ามองตรงนู้นมันจะสวยกว่าไงตัวเข้าใจป่ะ ตรงนู้นจะสวยกว่า
ใช่จะถามนคร
<laughs> ก็ให้ดูคร่าวๆนะ แค่นี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทางเข้ามันจะมีสองทางนะครับ คือหนึ่งคือเข้าทางวัด วัดที่เราเข้ามาเมื่อกี้ แต่ว่าตรงเนี้ยวิวมันจะน้อยกว่า แต่ถ้าใครที่อยากดู วิวกว้างๆอ่ะ ต้องไป ไปที่รีสอร์ทอ่ะ ผมจำชื่อรีสอร์ทไม่ได้นะ เดี๋ยวจะหาข้อมูลได้ เขียนซับอยู่ข้างล่างแล้วกันว่ามันชื่อรีสอร์ทอะไร ตรงนั้นน่ะจะสามารถ เอ่อ เห็นวิวอ่ะได้กว้างกว่านี้ แล้วก็สวยกว่านี้ แต่รู้สึกว่าเขาจะเสียค่าเข้านะ ในการเข้าชมหรือเปล่า อันเนี้ยไม่แน่ใจ นี่วัดเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะ วัดอะไรนะตัว
โคกมูล
อ่า ก็มีที่ให้อาหารปลาเล็กๆ วัดเล็กๆแต่ว่าร่มรื่นนะ น่ามาอยู่ ใครที่ผ่านไปผ่านมาน้ำหนาวก็แวะเข้ามาให้อาหารปลา ไหว้ พระนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล ตอนนี้คือ อิ่มแล้วนะ
หาที่นอน
อ่า ใช่ พออิ่มแล้วก็แน่นอนครับ ตามสเต็ป เดี๋ยวทุก อี พี ที่ผมถ่ายเนี่ย จะต้องมีจุดที่เขาหลับหนึ่งจุด วันละหนึ่งจุด <laughs> นะ เออ
วันละชั่วโมง
ถ้า ถ้าคลิปไหนที่ไม่มี อะไรวะ <laughs> จอดนอนนี่ก็คือไม่ใช่คลิปของ พี พี Backpack นะ <laughs> เป็นคลิปของที่อื่นตัดต่อมาอีกที <laughs> ของแท้ ของแท้ต้องจอดนอน ไป
ตรงนี้เหมือนผาน้ำตก
เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
เอาตังค์เที่ยวดิ
ก็ <coughs> ตอนนี้นะครับเราแวะพักรถกันก่อนนะ ขับมาได้ครึ่งทางแล้วเหลืออีกแปดสิบแปดกิโลเมตร ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภออะไรไม่รู้อะแต่ว่าน่าจะยังอยู่ในจังหวัด เอ่อเพชรบูรณ์อยู่ ก็เมื่อกี้ที่ขับมานะครับสองข้างทางอ่ะจะเป็นวิวนะ ลงมานะครับลงมาจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวมุ่งหน้าจะไปเอ่ออำเภอหล่มสักนะ เจอไฟแดงแรกเลี้ยวซ้ายเส้นนี้จะเป็นเส้นทางหลวงหมายเลขสองสองเจ็ดห้า <coughs> จาก จุดจุดจุดนั้นที่ผมลงมาคือไฟแดงอ่ะเลี้ยวซ้ายมาจะวิ่งไปที่อำเภอวิเชียรบุรีแล้วก็ไปที่อำเภอศรีเทพได้คืนนี้เราจะไปนอนที่ลพบุรีแต่ว่า วิวสองข้างทางอ่ะตอนที่เราขับมาเนี่ยใครที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นน้ำหนาวขับเลยมาอีกนิดนึงจะเป็นอุทยานแห่งชาติตาดหมอกส่วนฝั่งขวาจะเป็นวิวของเอ่อ เขาค้อนะ ถนนดีมากเลยนะ แล้วก็เรียบรถไม่เยอะเป็นเส้นทางเลี่ยงระหว่าง เพชรบูรณ์มาที่ ลพบุรีได้ก็ช่วงระหว่าง ที่ผมเมื่อกี้พักรถเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เซเว่นอ่ะไม่แน่ใจว่าอำเภออะไรตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ก็มีร้าน หมูย่างไส้ย่าง อยู่หนึ่งร้านนะเมื่อกี้ผมลองกินอ่ะ น้ำจิ้ม หมูย่างกับไส้ย่างน่ะอร่อยมากตอนนี้ทีแรกผมสั่งมาสองไม้ก่อน ก็อร่อยก็เลยไปสั่งเพิ่ม เขาบอกว่ามันมีหมึกย่างด้วยผมก็เลยสั่งหมึกย่างอีกสองไม้แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าหมูกับไส้อ่ะอันนี้ผ่านแล้วน้ำจิ้มอร่อยไส้หอม ย่างแบบเกรียมๆนิดนึงมันจะมีความหอม ก็สั่งไปเบิ้ลแล้วเดี๋ยวจะมา ร้านเขาอยู่ริมนู้น ถ้าขับมานะ จะเจอเซเว่นแล้วก็จะข้างเซเว่นอ่ะเนี่ยครับเซเว่นอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าเซเว่นอะไรอ๋อผมรู้แล้วอยู่ที่บ้านน้ำร้อนเซเว่นบ้านน้ำร้อน อ่า เซเว่นแยกบ้านน้ำร้อน ตรงแยกนี้ครับจะมี นะครับปั๊มน้ำมัน มีวัด แล้วก็ ข้างหลังอาจจะเป็นเซเว่น เนี่ยครับอยู่ข้างเซเว่นเลยร้านนี้ ร้านนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างหน้าให้ดูเดี๋ยวรอเขาย่างให้เสร็จก่อน นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินไปดูข้างหน้า ได้ได้ยังครับ
นี้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราปลาหมึก
แล้วก็ปลาหมึก ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวรอได้ ตรงนี้ไม้ละสิบบาท ใกล้แล้ว
เขาถามไปบอกว่า
ก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับผมก็แนะนำนะอร่อยแน่นอน เมื่อกี้ชิม หมูกับไส้ไปแล้วอันนี้เป็นปลาหมึกบ้าง อืม โดยธรรมชาติแล้วอ่ะ ถ้าทำน้ำจิ้มหมูอร่อย <laughs> ปลาหมึกน้ำจิ้มมันก็ต้องอร่อยด้วยนะ อืม อืม ก็ ปลาหมึกนะครับน้ำจิ้มอ่ะ จะติดเค็มนิดนึง ติดเค็มไปหน่อยนะครับรสชาติไม่ได้แบบว่า
มันเค็มที่ปลาหมึก
จัดจ้าน อืมอาจจะเค็มที่น้ำจิ้มหรือเค็มที่ปลาหมึกไม่รู้นะ ขอชิมอีกที
ปลาหมึกแบบนี้มันเค็มนะ ดูจากหนวด
อืม น่าจะเค็มที่ปลาหมึก
หนวดปลาหมึกแบบนี้มันเค็ม
อืม แล้วก็ น้ำจิ้มผมว่าอาจจะขาดเรื่อง ความหวานนะอุ้ยดูครับตรงนั้น นู่น ขายดีอยู่นะ เนี่ยมีคนมาซื้อนะต่อจากผมอ่ะเยอะเลย อืมน้ำจิ้มอะผมว่าอาจจะขาดหวานนิดนึงหวานแล้วก็เปรี้ยวนะแต่เผ็ดอ่ะกำลังดีแต่ว่า โดยรวมก็ถือว่า ผ่าน แต่ว่า น้ำจิ้มหมูย่างอร่อยกว่า ก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะครับก็ชื่อว่ารีสอร์ท The Book Resort นะครับเป็น น่าจะเป็นรีสอร์ทเปิดใหม่นะห้องยังใหม่อยู่เลยนะครับดูดิ นี่เรานอนห้องนี้ บี แปด ก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะยังไม่ค่อยรกเท่าไหร่ ดูนะ เดี๋ยวคือเดี๋ยวผมจะถามคนที่เคยทำงานโรงแรมมาก่อนห้องเป็นไงบ้างครับคุณฮะสกอย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้เวลาแป๊บหนึ่ง <laughs> กำลังเปื่อยอยู่เมื่อกี้นั่งรถมาเจอลมแรงๆเปิดเข้ามานี่จะเห็นเตียงนะครับเตียงห้าฟุต ไม้ มีตู้เสื้อผ้าให้ มีแอร์ให้ ทีวีให้ มีโต๊ะ นี่ครับ ข้างนอกน่าจะมีอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเปิดดูก่อน เป็นไงบ้างห้อง
เกินคำจะบรรยายโคตรเนียบเลยดูดิ
ดีไหมฮะ คือห้องเนี่ยสะอาด
แล้วมีอันนี้แถมด้วยนะ
สะอาดมาก
เนี่ย
อืม มีทั้งสบู่แล้วก็ยาสระผมนะ แล้วก็มี coffee ตอนเช้า
เออ
coffee break ตู้เย็น มีน้ำให้สองขวด
ในราคานี้ถือว่า
ห้องนี้คือราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ครับ โอ้
นี่นะไม่พอนะมีผ้าห่มเสริมด้วยจ้ะ
ผ้าห่มสองผืนนะ ให้สองผืนโตโต้ด้วย
เนี่ย มีที่ไหน
<laughs>
โอ้โห ลุงเจ้าของใจดีนะ
เออ
กลัวเราหนาว
ลุงเขาก็บริการดีนะครับ บอกว่าไม่ต้องกลัวของหายนะ เขาเฝ้าให้ตลอดเลย
ว่า
กินยาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาออกไปดูกลางคืนนะ ถ้าเขาไหวนะ ดูบริเวณกลางคืนในตัวเมืองวิเชียรบุรีนะ เราจะไปกินไก่ย่างวิเชียรบุรี แต่ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมนะ นี่คือต้นตำรับของไก่ย่างวิเชียรบุรีหรือเปล่า เดี๋ยวตอนเช้าเราจะถามลุงว่ามีร้านแนะนำไหม เดี๋ยวถ้าไหวเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ยามค่ำคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ก่อนปีใหม่ ที่
ไปกันเลย
ที่ไหน อำเภออะไร นี่เราอยู่อำเภออะไร
ไม่รู้
วิเชียรบุรี เดี๋ยวเราไปเคาน์ดาวน์แต่ว่ายังไม่บอกว่าจะไปไหวหรือเปล่าต้องดูอาการก่อน
อืม
โอเค
ไหวจ้ะ
ไหวไหม
ไหวแต่ดูสภาพหน้าก่อนโอ้โหค่ะ
โอเค โอเคครับ ตอนนี้เรานะ ก็มาอยู่ที่ตัวอำเภอของวิเชียรบุรีแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดมิตรสาลี ตลาดสดมิตรสาลีก็เนี่ยครับ มาเดินดูอาหารท้องถิ่น แล้วก็มาดูว่าในตลาดมันมีอะไรบ้างนะ มาหาอะไรกินด้วย ก็ในตลาดค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงของเทศกาลเอ่อปีใหม่เนาะ ก็ไม่ค่อยมีคน ก็ตรงนี้จะเป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาด ก็มีร้าน ดี ไอ วาย ด้วย โอ้ แล้วบอกว่าคนแถวนี้นิยมจุดพลุกันนะ เนี่ยครับ ร้านพลุขายดีมาก โอ้ดูคนซื้อพลุไปจุด วันนี้วันสิ้นปี ก็ตลาด เนี่ยตั้งตั้งแต่มาเนี่ยถึงอ่ะ คนแบบว่าได้ยินเสียงคนจุดพลุอ่ะเยอะมากเลย ลองเดินไปดูหน่อยปะ ก็คนเขาจุดพลุกันเยอะนะ เนี่ยดูดิ ร้านพลุขายดีมาก ก็ในตัวเมืองก็จะคึกคักหน่อยแต่ว่าจุดที่เราอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ แค่ ห่างแค่หนึ่งกิโลเอง วันนี้น้ำแข็งขายดีแน่นอน ตอนนี้เราได้ร้านที่จะ กินข้าวเย็นนี้แล้วนะครับก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ หน้าตลาด อ่ามาแล้วนะครับอาหารเราวันนี้ นี่วุ้นเส้น ผมบะหมี่นะเมื่อกี้ชิมแล้วรสชาติน้ำซุปก็กลมกล่อมนะอาจจะติดเค็มนิดนึง แต่ว่าก็ได้อยู่นะ ไม่น่าเกลียดหรอก ดีกว่าร้านเมื่อเช้าอ่ะ <laughs> ดีกว่าเมื่อเช้าตอนเที่ยงที่ผมกินอ่ะ <laughs> เราไม่บอกนะว่าร้านไหนแต่เขาจะเสียชื่อนะ <coughs> เอาเป็นว่าดีกว่าแล้วกัน ก็เดี๋ยวกินเสร็จเลยจะพาขี่มอเตอร์ไซค์ชมรอบๆในยามค่ำคืนนะเผื่อว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจ ขอบคุณครับ ขอกินก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เรามายืนรอโรตีครับร้านนี้ อยู่หน้าตลาดเหมือนกัน โอ้คนซื้อเยอะนะ อันนี้อดกินเพราะว่าไม่ค่อยสบายไม่งั้นกินแล้ว เดี๋ยวลองดูครับอร่อยไหม